วันนี้จะมาสอนวิธีต่อพัดลมแอร์เก่านะครับ เอาไว้ใช้ในพัดแทนพัดลมแอร์ที่มันเสียนี้คือมันจะเสียเฉพาะระบบมันแต่ตัวพัดลมนี้จะไม่ค่อยเสีย พัดลมตัวนี้ก็จะทำงานปกติ เอามาใช้เป่าลมได้นะครับ ช่องลมสองช่อง มันจะมีทั้งหมดสี่สายเพราะว่าพัดลมตัวนี้ก็จะเป็นพัดลม มอเตอร์ตัวนี้ก็คือจะผ่อนแรงได้คือน่าจะเป็นเบอร์ต่ำกลางแล้วก็ตัวไฮตัวสูง มีทั้งหมดสี่สายนะครับ เวลาเราจะมาต่อใช้งานเราก็จะเลือกเอาสองสายในการต่อ ก็คือสายน้ำเงินกับสายแดงนี้เราจะไม่ต่อนะครับ จะต่อสายดำกับสายขาว คือพัดลมแรงสุดแล้ว สายดำกับสายขาว ใช้สายดำเป็นกาวนะครับ ใช้ขาวเป็นไฟ ต่อเข้ากับปลั๊ก แล้วก็เอาไปเสียบดู เนี่ยมีสี่สาย น้ำเงินแดงขาวดำ ดำนี่เนี่ยเป็นสายกาว อันนี้เป็นไฟทั้งสามสาย แต่ต่อติดทั้งสามสายนะครับ แต่สายขาวนี่ก็คือไฟจะแรงสุด ก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับ ลองเอาไปใช้งานดู เสียบปุ๊บติดปั๊บ เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดู ลองทดสอบให้ดูนะครับเนี่ยก็หมุนละ มอเตอร์หมุนแล้วครับ ลมที่ออกมาก็แรงนะครับ ดูลม เสียงลม เย็นครับลม ตัวนี้ก็จะได้มาจากแอร์เก่านะครับ ที่รื้อออกเอาพวกอลูมิเนียมพวกแผงอะไรไปขายแล้ว แต่ว่าพัดลมยังใช้งานได้อยู่ เป็นพัดลมตัวหนึ่งเลยนะครับ เอาไว้ใช้ทำงานบ้าน ตั้งโต๊ะทำเป็นโต๊ะตั้งก็ได้ แรงนะครับเนี่ย คือต่อสายสีขาวนี่ก็คือเบอร์แรงสุดแล้ว ลองมาก็จะเป็นแดงกับน้ำเงินเนี่ย ลองลองต่อดูนะครับ ดำก็คือยึดไว้เป็นกาว ครับ คลิปนี้ก็มี เคล็ดลับมาบอก วิธีการต่อแล้วก็วิธีการหาพัดลมมาใช้เองนะครับ ครับ สวัสดีครับ